ราคาป้ายแดงเกือบ แปดแสน แต่วันนี้ผมบอกเลยว่ามีราคาพิเศษคันนี้รถปีเดียว รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผมมาถูกประหยัด save เงินในกระเป๋าไปเลยถึง สองแสนห้าหมื่น บาทลูกค้า โอ้โห รถปีเดียวไม่หลักหมื่นประหยัดไป สองแสนห้าหมื่น ลูกค้า คุ้มค่ามากครับ มีคันเดียวนะสีแดงแบบนี้นะอ่าแดงดำแบบนี้ใครสนใจคันนี้ Black Edition นะลูกค้าครับ งวดผ่อนประมาณ แปดถึงเก้าพัน ตลอดสัญญานะลูกค้าฟรีดาวน์นะ ผ่อน แปดถึงเก้าพัน เอง สบายๆนะครับผม ติดต่อผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สี่ ผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับ วันนี้บอกว่ามีรถมาใหม่และบอกว่าคันนี้คือ Black Edition นะครับ Nissan Navara Black Edition เป็นตัว cab เปิดได้คันนี้นะ ผมบอกว่าคันนี้เป็นชุดแต่งพิเศษนะ ราคาป้ายแดงเกือบ แปดแสน แต่วันนี้ผมบอกเลยว่ามีราคาพิเศษคันนี้รถปีเดียว รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผมมาเข้ามาดูกันหน่อยครับลูกค้าครับ นี่คือ Black Edition สีแดงนะ แดงดำ two-tone เลยคันนี้นะ แดงดำ two-tone กระจังหน้าโครเมียมดำนะ เป็นชุดแต่ง Black Edition โดยเฉพาะเลยนะ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มครับ ไฟหน้า Daytime Running Light ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคันนี้ชุดแต่งรอบคันล้อแม็กครับแม็กลงดำเงาเลยนะ เป็นโดยเฉพาะของ Black Edition เลยนะครับ รุ่นเฉพาะนะยางใหม่ๆเลย ปี ยี่สิบเอ็ด ลูกค้าครับ ไม่หมื่นกิโล โอ้โห สุดคุ้มมีบันไดคู่ข้างครับลายติ๊กเกอร์เห็นไหมครับ ลายติ๊กเกอร์ของเป็น Black Edition เครื่อง สองจุดห้า วี จี เอส Turbo อ้าวเดี๋ยวเราไปชมภายในกันว่าภายในมีออปชันอะไรบ้างครับ มาเลยครับผม เอาละครับ ตอนนี้มาดูภายในของ Black Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ดูความใหม่ของเขาหน่อยนะ เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังนะดูครับ ไม่ได้แกะเลยนะ โอ้โห ลูกค้าใช้ยังไงครับนี่ลูกค้าใช้ปีเดียวนะ รถใช้ไม่ถึงปีนะปีเดียวนี่เห็นไหมครับ ไม่ได้แกะสภาพเดิมๆเลยนะพวงมาลัย multifunction ครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปนั่งดูหน่อยว่าเป็นไงครับผม กุญแจ keyless นะครับอ่ากุญแจ keyless สตาร์ทครับเหยียบอ่าสตาร์ทได้เลยนะ นี่เลย Black Edition ครับปึ๊บติดเครื่องเรียบร้อยครับลูกค้าครับพวงมาลัย multifunction เป็นมี cruise control นะ เชื่อมต่อบลูทูธได้รับสายวางสายได้เลยเป็นหนังนะครับแอร์แบ็กคู่นะครับอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดามีทั้งหมด เจ็ด เกียร์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วเกียร์ถอยหลังเกียร์ที่ เจ็ด ครับไมล์เพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสอง กิโลนะครับคันนี้นะ แอร์เย็นเฉียบเลยเปิด cab ได้ครับโอ้โหที่นั่งสะดวกสบายมากคันนี้ Black Edition คันนี้เอาเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันหน่อยกระบะหลังกันหน่อยว่าเป็นไงครับคันนี้นะ นี่เลยลูกค้าครับเอาครับมาพบกับด้านหลัง Nissan Navara Black Edition คันนี้ครับมีกล้องมองหลังครับเป็นกระบะที่มีกล้องมองหลังแต่งมาโดยเฉพาะเลยนะ มีกันชนท้ายครับจะเป็นตระกูลของ Black Edition เลยนะครับคันนี้เป็นตัว E นะสติกเกอร์ครับรอบคันเลยนะครับนี่คือตระกูล Black Edition นะคือชุดแต่งจากศูนย์นะแล้วก็มีซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อจะมี สอง ขนาดคือซุ้มหน้าล้อด้านหลังแล้วก็ซุ้มล้อด้านหน้านะครับคันนี้รับรองคือเครื่องดีเซลนะครับอ่าดีเซลนะเอาเดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นราคาคันนี้หน่อยรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์หลักหมื่นคันนี้พิเศษนะลูกค้าป้ายแดงขายเกือบ แปดแสน แต่คันนี้ผมขายให้ราคาพิเศษเลยนะรถไมล์ หนึ่งหมื่น โลรถปีเดียวขายไปเลยนะเพียงแค่ตัดโปรไปเลย ห้าแสนห้า ห้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกประหยัด save เงินในกระเป๋าไปเลยถึง สองแสนห้าหมื่น บาทลูกค้า โอ้โห รถปีเดียวไม่หลักหมื่น ประหยัดไป สองแสนห้าหมื่น ลูกค้า คุ้มค่ามากครับ มีคันเดียวนะสีแดงแบบนี้นะอ่าแดงดำแบบนี้ ใครสนใจคันนี้ Black Edition นะลูกค้าครับ งวดผ่อนประมาณ แปดเก้าพัน ตลอดสัญญานะ ลูกค้าฟรีดาวน์นะ ผ่อน แปดเก้าพัน เอง สบายๆนะครับผม ติดต่อผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สี่ ผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับ ซื้อรถกับทีมงานแบงค์ครับ รวดเร็วทันใจ เงื่อนไขต้องชัดเจนนะครับ นี่ครับ NissanNavara เลือกคุณภาพ เลือกคุ้มค่า ต้องเลือกสามเหลี่ยมออโต้ครับ สวัสดีครับผม